อาทิตย์นี้พบกับปาร์ตี้สุดแซ่บของเหล่า แอล จี บี ที คิว ตัวแม่
ตอนพาเลทอยู่บันไดวนแม่เต้นยังไงขอดนตรีค่ะ
สมัยตอนพี่รุ่นๆนะอีพวกนี้ไม่ได้กินพี่หรอก
ถ้าเกิดพวกเราทานพี่พศอะคำที่เราพูดแต่เด็กจะเป็นจริงเลยนะ
ว่า
แม่ แม่
และความอ้องของพวกเธอจะใบ้คำสรวนแค่ไหนไปฟังกัน
อันนี้คืออะไรเวลาเวลาปิงรีดผ้าเสร็จทำอะไร อาอาอาเรียบอาเรียบ อะไรวะ แซบ อีอีสานไม่ใช่แซบอีสานเลิศ อีเสียวอีเสียว
เดี๋ยว กระซิบเข้าไปแล้วยังตอบไม่ถูก
อาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ สองทุ่มครึ่ง หลังข่าวค่ำทางช่องโมโน ยี่สิบเก้า